โอเคเรามาเล่นเกมกันเลยเนาะวันนี้จะมาสอนเล่นด้วยเนาะ เตอร์ เป็นเทคนิคทริคเล็กๆน้อยๆ โอเคเดินมาหาอะไรเราดูได้ด่านนี้เล่นยาก ระวังนะโอ้โห เดินลงมาก็มีกันนึง ไม่รู้เป็นไรเจอไม้แล้วชอบมากมันพังสนุกดี โอเคเดินหาคนเลย คลิปนี้อาจจะแบบ นิดหน่อยนะ ว่าจะมาสอนด้วยแล้วก็เล่นให้ดูนิดนึงด้วยเนาะ เจอแล้วหนึ่งปาไม่โดนเลย คือมันเป็นเทคนิคที่แบบดีขึ้นมานิดนึงต่างจากปกติที่แบบ มันปายากมากเนาะ เนี่ยมันโดน หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ แต่เพราะมันปาง่ายขึ้นแบบประมาณ 70% เลยปาง่ายขึ้น ต่างจากปกติที่แบบ เวลาเราปาเนี่ยปุ๊บมันจะแบบชะโงกหน้าขึ้นโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอน ปาเน้นๆเลยนะนี่55นี่ผมปรับ55ขอปรับอันนี้ก่อนตัวหนึ่ง อันนี้จะสอนอีกรอบหนึ่งจะมี2รอบสอนเนาะ ที่ปรับปุ่มก่อน นี่ยกขึ้นมานะครับแล้วก็เลื่อน เจ็ดโอเค เปิดตู้เก็บของ เอามีดโคตรเท่เลยนะตัวเนี้ย ดูนะดูนะในช็อตเนี้ยปลาพุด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 เนี่ยดูดิไหลเป็นน้ำเลย จริงๆผมว่าตัวเนี้ยถ้าปรับ ไอ้แว่นมันปรับให้ประมาณ เดือน 4.4 เนี่ยตัวเนี้ยโกงเลยใช่มันโกงแบบโกงไม่รู้จะโกงไงแล้วแค่ปามีดอ่ะ อันนี้มันโดน 4.1 ไง เหมือนกระต่ายคือ เดี๋ยวไปที่อื่นก่อนผมไม่ คลิปนี้เบลอๆหน่อย มาที่นี่มาสอนเล่น ทริคก็คือ เงียบเอาขึ้นมาเล็งไปตรงกลางพยายามกด ตรงปุ่มปามีดเนี่ยให้อยู่ประมาณกลางๆครับวงกลม ให้อยู่ตรงกลางครับเนี่ยแล้วก็เล็งไปเลยเราจะได้ปาง่ายๆประมาณนี้ ถ้าหมด ดูอีกรอบ เราไม่ต้องรีบตอนปาเนี่ย มันไม่เหมือนในคอมปาตอนไหนก็ปาไปเลย ในคอมปาได้เรื่อยๆครับแต่ในโทรศัพท์ดูดิ นะมันชะโงกหน้าขึ้นแล้วมันยากนะ มากๆด้วย อันนี้คือเป็นเทคนิคเล็กๆที่ช่วยได้ 50 50 ไม่ก็ 70 แล้วพูดเร็ว พังแน่ โหพังยับเลยรูเนี่ยไม่เคยจะได้ใช้สักที ได้ใช้สุดๆก็2 นาทีก็พังแล้ว บ๊ายบายครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะวันนี้มาสอนเล็กๆน้อยๆเนาะบ๊ายบาย